สวัสดีค่ะ ดิฉันพวงสวรรค์ขยันยั่วค่ะ วันนี้รายงานสดจากฟินแลนด์ดินแดนครูก๊องนะคะ วันนี้เป็นวันดีค่ะ ซึ่งเป็นวันอะไรเนาะวันเกิดของใครเนาะวันเกิดของเราสอของเราเอง นิสาชนนะคะ วันนี้น้องเนสของเราก็อายุครบ 19 ปีแล้ว Happy Birthday นะลูกแต่ยิ่งกว่านั้น วันนี้ ครูมีอะไรมา Surprise ลองมาชมกันนะจ๊ะ Music
Happy birthday to you
เสียงอะไรอะ เสียงอะไร เสียงใคร เสียงใครเสียงใคร
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
Birthday Happy birthday Happy birthday อวยพรด้วยเทียนอันใหญ่มาหือมาอลังช่างขนาดนี้
Happy ก็
บาย
เข้าพิธีการแล้วนะ
บาย
ก็ไอเหนียงสิบเก้าปีแล้วนะ แก่กว่าแล้วอ่ะ โอ้โห เข้าผับก่อนได้แล้วเนี่ย
เอาเทียนดับตลอด
เรียนดับอีกแล้วอ่ะ
เอามา
เอา
อะไรอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะ ก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาไปทุกเรื่องเลย แล้วก็สุขภาพร่างกายอ่ะ ตอนนี้เจ็บหลังอยู่อ่ะ อย่าดิ้นมากเข้าใจไหม
อย่าดิ้นมากอย่าดิ้นมากอย่าขัดขืนก็อย่าขัดขืน
ลูกน้องแรง ก็อย่าดิ้นมาก เดี๋ยวมันเจ็บมันอะไรอีกไม่หายสักทีเออ
เน่ บาย
ก็ขอให้มีแฟนคลับรักเยอะๆนะ มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นทุกๆ ปีเลย แล้วก็มีงานเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ
เอ้ย
ก็รักแกนะเว้ย ไอ้เพื่อน love
เอ้ยเพื่อน love กับเพื่อน love เพื่อน love Happy birthday to you
Birthday สุขสันต์วันเกิดครับ
เป่าเทียน เป่าเทียน
เป่าเทียนเป่าเทียน
อ่ะเป่าเทียน
เออ
เอ
โอเค
อรายงานสดโดย พวงสวรรค์ขยันยั่ว และ Bright ค่ะ เหน่งเหม่งนี้เพื่อนเหน่งจ้าเอ๊ะเหม่งเหม่งเหม่งเหนียงเหม่งเหนียงบ๊ายบาย.
เอ้ย